สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่แบบว่าน่าสนใจมาก ๆ เลยนะคะ มาจากบทสรุปของหนังสือ Manifest 7 ขั้นตอนสู่ทุกสิ่งที่ปรารถนาของคุณ Roxy Nafusi ค่ะ คือแหล่งข้อมูลที่เราดูกันมาเนี่ยเขาสรุปมาค่อนข้างดีเลยค่ะ ทั้งเนื้อหาหลักๆ แล้วก็วิธีที่เหมือนจะเอาไปใช้ได้จริงด้วยอะค่ะ
ครับผม
เขาบอกว่าหนังสือเล่มนี้เนี่ยเหมือนเป็นคู่มือเลยนะ ที่เอาเรื่องความคิด ความตั้งใจ ความเชื่อ มาผสมกับการลงมือทำจริง ๆ ไม่ใช่แค่แบบคิดคิดฝันฝันลอยๆ ไปเรื่อยๆอะค่ะ วันนี้เราเลยจะมาลองแกะกันดูว่า 7 ขั้นตอนที่ว่าเนี่ยมันคืออะไรบ้าง แล้วในบทสรุปเขามีแนวทางแนะนำให้เอาไปปรับใช้ยังไงได้บ้าง โอเค งั้นเรามาลงลึกเรื่องนี้กันเลยนะคะ
ครับ ดีเลยครับ คือแนวคิด Manifest ที่บทสรุปเล่มนี้พูดถึงเนี่ย มันเป็นการทำงานร่วมกันของสองส่วนสำคัญเลยนะครับ ส่วนแรกก็คือความตั้งใจที่ต้องชัดเจนมากๆครับ intention นะว่าเราต้องการอะไรกันแน่จริง ๆ ส่วนที่ 2 ก็คือการปรับความคิดความรู้สึกแล้วก็การกระทำของเรา ให้มันสอดคล้องหรือ alignment กันกับสิ่งที่เราอยากได้นั่นแหละครับ เพื่อจะดึงดูดหรือสร้างให้มันเกิดขึ้น
อ๋อ คือต้องไปด้วยกันทั้งความตั้งใจแล้วก็การปรับตัวเราให้มันเข้ากัน
ใช่ครับ แล้วสิ่งที่ผมว่าน่าสนใจนะ คือมันพยายามจะเชื่อมมุมมองหลาย ๆ ด้านเข้าด้วยกันเลย ทั้งเรื่องจิตวิทยา เช่น การรู้เท่าทัน จัดการกับความเชื่อเดิม ๆ ของเราที่อาจจะคอยดึงเราไว้อะครับ กับเรื่องของพลังงานความรู้สึก หรือที่บางคนเรียกว่า vibration แล้วก็ที่สำคัญมาก ๆ เลยคือ มันไม่ได้จบแค่ในหัวนะ มันต้องมีการลงมือทำจริง ๆ ด้วยครับ
ฟังดูน่าสนใจมากเลยค่ะ งั้นเราเริ่มที่ขั้นตอนแรกกันเลยดีไหมคะ บทสรุปบอกว่า ข้อ1เนี่ยคือต้องชัดเจนในสิ่งที่ต้องการหรือ be clear in your vision ทำไมความชัดเจนมันถึงสำคัญขนาดนั้นล่ะคะ
ครับก็ลองนึกภาพตามง่ายๆ เหมือนเราจะเดินทางอะครับ ถ้าเราไม่รู้จุดหมาย ไม่ปักหมุด GPS มันก็ไปไม่ถูกทางใช่ไหมครับ บทสรุปเขาเน้นมากๆเลยว่า ความชัดเจนเนี่ยมันเหมือนกับการส่งสัญญาณที่แม่นยำออกไป ทั้งกับจิตใต้สำนึกของเราเอง แล้วก็ถ้ามองในมุมพลังงาน ก็เหมือนการบอกจักรวาลหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เราเชื่อว่าเราต้องการอะไรกันแน่ ถ้าเรายังแบบเบลอเบอร์สับสน ไม่แน่ใจ สิ่งที่มันเข้ามามันก็อาจจะไม่ตรงกับที่เราอยากได้จริง ๆ ก็ได้ครับ
อือหือ จริงด้วยค่ะ แล้วเราจะสร้างความชัดเจนให้ตัวเองยังไงดีคะ ในบทสรุปมีแนะนำวิธีที่มันจับต้องได้ไหมคะ
มีครับ มีเขาแนะนำให้ลองเขียนมันออกมาเลยครับ เขียนให้ละเอียดที่สุดเท่าที่จะทำได้ ไม่ใช่แค่แบบอยากรวยกว้างๆอะครับ แต่ให้ระบุไปเลย เช่น อยากมีธุรกิจแบบไหน หรืออยากมีความสัมพันธ์ลักษณะยังไง อยากรู้สึกยังไงในแต่ละวัน คือยิ่งเห็นภาพชัดเท่าไหร่ยิ่งดีเลยครับ มันมีแบบฝึกหัดหนึ่งที่เขาเรียกว่า scripting ด้วยนะ คือให้เราลองเขียนเล่าเรื่องชีวิตในวันที่เราได้สิ่งนั้นมาแล้วอะครับ แล้วก็ให้ใส่รายละเอียดความรู้สึกเข้าไปเยอะๆเลย
อ๋อ เหมือนเขียนบทชีวิตล่วงหน้าให้ตัวเองเลยประมาณนั้นหรือเปล่าคะ
ใช่ครับ คล้ายๆแบบนั้นเลย เขียนเหมือนเรากำลังเล่าเรื่องสั้นเลยว่าชีวิตในอุดมคติเราเป็นยังไง มีรายละเอียดอะไรบ้าง ใครทำอะไรที่ไหนเมื่อไหร่ แล้วก็ที่สำคัญคือ รู้สึกยังไงตอนนั้น การเขียนแบบนี้มันจะช่วยให้ภาพในหัวเรามันชัดเจนขึ้นมากๆเลยครับ
ค่ะ พอเรามีภาพที่ชัดเจนแล้วขั้นตอนต่อไปคืออะไรคะ
ขั้นตอนที่ 2 ครับ คือการขจัดความกลัวและความสงสัย หรือ remove fear and doubt บทสรุปชี้เลยว่า ต่อให้เราชัดเจนมากๆ แค่ไหนก็ตาม แต่ถ้าลึกๆในใจเราเนี่ยยังเต็มไปด้วยความกลัว หรือความรู้สึกที่ว่า เฮ้ย มันเป็นไปไม่ได้หรอก เราทำไม่ได้หรอก อะไรแบบนี้ ความรู้สึกพวกนี้แหละครับ จะเป็นตัวขวางกั้นที่ส่งพลังมาก
โอ้โห อันนี้จริงเลยค่ะ ความกลัวนี่ตัวดีเลยเนาะ แล้วเราจะขจัดมันยังไงล่ะคะ มันดูยากจัง
ครับ คือบทสรุปเขาแนะนำให้เริ่มจากการสังเกตก่อนครับ สังเกตความคิด ความรู้สึกกลัวหรือความสงสัยต่างๆ ที่มันผุดขึ้นมาเวลาเรานึกถึงเป้าหมายของเราอะครับ ลองจดบันทึกดูก็ได้ว่า มันคือความเชื่ออะไรที่มันซ่อนอยู่ข้างใต้นั้น เช่น ฉันไม่เก่งพอ ฉันไม่คู่ควรหรอก โอนมันยากเกินไปอะไรแบบนี้
อ๋อ เหมือนจับให้ได้ก่อน
ใช่ครับ พอเรายอมรับว่า เออ มันมีอยู่จริงนะ ไม่ต้องไปกดมันไว้ ก็ค่อยๆ หาวิธีมาท้าทายความเชื่อนั้น อาจจะหาหลักฐานเล็กๆ น้อยๆ ในชีวิตจริงของเรานี่แหละ ที่มันมาหักล้างความเชื่อลบๆ พวกนั้น ที่เขาเรียกว่า micro evidence อะครับ
โห เหมือนต้องเป็นนักสืบความคิดตัวเองเลยนะคะเนี่ย คอยจับความคิดลบแล้วก็หาหลักฐานมาแย้ง
ใช่ครับ ประมาณนั้นเลย แล้วก็ฝึกแทนที่มันด้วยความคิดที่มันสร้างสรรค์มากขึ้น อาจจะไม่ต้องถึงกับเชื่อสนิทใจในทันทีทันใดนะครับ แต่ค่อยๆ สร้าง ค่อยๆ ปลูกฝังความเชื่อใหม่ที่เป็นไปได้เข้ามาแทนที่ การทำแบบนี้ซ้ำๆบ่อยๆ มันจะช่วยลดพลังของความกลัวและความสงสัยลงไปได้ครับ
โอเคค่ะ ชัดเจนเรื่องเป้าหมายแล้ว จัดการความกลัวไปบ้างแล้ว ขั้นตอนที่ 3 นี่คืออะไรต่อคะ
ขั้นตอนที่ 3 คือการปรับพฤติกรรมให้สอดคล้องครับ Align your behavior คือหลังจากที่เราจัดการเรื่องข้างในใจไปบ้างแล้วเนี่ย ขั้นตอนนี้คือการหันมาดูว่า แล้วการกระทำของเราในชีวิตประจำวันล่ะ มันสอดคล้องกับสิ่งที่เราบอกว่าเราอยากได้หรืออยากเป็นแล้วหรือยัง
หมายความว่าถ้าอยากสุขภาพดี แต่ยังกินอาหารขยะอยู่เลย นอนก็ดึก แบบนี้ก็คือไม่สอดคล้องกันใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ เป๊ะเลย หรือว่าอยากมีความสัมพันธ์ที่ดี แต่กลับไม่เคยเปิดใจคุยกันเลย ไม่กล้าสื่อสารความต้องการจริง ๆ ออกไป แบบเนี้ยพฤติกรรมมันก็ยังขัดแย้งกับเป้าหมายอยู่ดี บทสรุปเขาเน้นเลยครับว่าการ manifest เนี่ยมันไม่ใช่แค่การคิดเฉยๆ แต่มันต้องลงมือทำในสิ่งที่สนับสนุนเป้าหมายนั้นด้วย การปรับพฤติกรรมเล็กๆ น้อยๆ ของเราให้มันสอดคล้องนี่แหละครับ จะช่วยสร้างแรงส่งแล้วก็ยืนยันความตั้งใจของเราได้ดีมาก
แล้วมีวิธีฝึกปรับพฤติกรรมให้สอดคล้องกันยังไงบ้างคะ มีคำแนะนำไหม
นะครับอย่างที่บอก ถ้าอยากเป็นคนมีระเบียบมากขึ้น ก็อาจจะลองจัดโต๊ะทำงานทันทีหลังเลิกงานทุกวัน การปรับพฤติกรรมเล็กๆ น้อยๆ แต่ทำอย่างสม่ำเสมอเนี่ย มันจะช่วยสร้างตัวตนใหม่ที่สอดคล้องกับเป้าหมายขึ้นมาได้ครับ
น่าสนใจจังค่ะ เหมือนเป็นการ act as is หรือว่าทำตัวเสมือนว่าเราเป็นคนนั้นแล้วจริง ๆ เลยนะคะ
ใช่ครับ เป็นการฝึกให้ทั้งจิตใจทั้งร่างกายเราคุ้นเคยกับความเป็นจริงแบบใหม่ที่เราอยากจะสร้างมันขึ้นมาครับ
มาถึงครึ่งทางแล้วนะคะเนี่ย ขั้นตอนที่ 4 คืออะไรคะ
คำว่า Selena หรือ Universe ในที่นี้เนี่ยอาจจะมองเป็นเชิงสัญลักษณ์ก็ได้นะครับ หมายถึงสถานการณ์หรืออุปสรรคต่างๆ ที่มันเข้ามาทดสอบความตั้งใจของเรา บทสรุปเขาบอกว่า ระหว่างทางที่เรากำลังเดินไปสู่เป้าหมายเนี่ย มันมักจะมีบททดสอบเข้ามาเสมอครับ เพื่อจะดูว่าเรายังยึดมั่นในเป้าหมายนั้นจริง ๆ หรือเปล่า หรือว่าเราพร้อมที่จะรับมือกับความท้าทายที่อาจจะมาพร้อมกับเป้าหมายนั้นไหม
บททดสอบนี้มันจะมาในรูปแบบไหนได้บ้างคะ พอจะยกตัวอย่างได้ไหมคะ
ได้ครับ อาจจะเป็นความคิดสงสัยเดิมๆของเราเองนี่แหละที่มันกลับมาแรงขึ้นกว่าเดิม หรืออาจจะเป็นความคิดเห็นคำพูดจากคนรอบข้างที่ไม่เห็นด้วยกับเรา หรือบางทีก็เป็นสถานการณ์ที่ดูเหมือนจะเข้ามาขัดขวางเป้าหมายของเราโดยตรงเลยก็มีครับ บทสรุปแนะนำว่า เมื่อเราเจอสถานการณ์เหล่านี้เนี่ยให้ลองมองว่ามันเป็นโอกาสครับ โอกาสในการยืนยันความตั้งใจของเราอีกครั้งหนึ่ง และก็เป็นการฝึกฝนการรับมือกับความท้าทายต่างๆ ซึ่งมันจำเป็นต่อการเติบโตไปสู่เป้าหมายที่ใหญ่ขึ้นของเราอยู่แล้ว
แทนที่จะมองว่ามันเป็นอุปสรรคที่มาขวาง ให้มองเป็นแบบฝึกหัดให้เราเก่งขึ้น
ประมาณนั้นเลยครับ แล้วมันก็เป็นการเช็คไปในตัวด้วยว่า เราได้จัดการกับความกลัวในขั้นตอนที่ 2 แล้วก็ปรับพฤติกรรมในขั้นตอนที่ 3 มาดีพอหรือยัง ถ้าอย่างเนี่ย บททดสอบนี้มันก็จะเป็นเหมือนกระจกสะท้อนให้เรากลับไปทบทวน 2 ขั้นตอนนี้ใหม่อีกทีครับ
เข้าใจแล้วค่ะ เหมือนเป็นการสอบเลื่อนชั้นไปเรื่อยๆ สินะคะ งั้นขั้นตอนที่ 5 ล่ะคะคืออะไร
ขั้นตอนที่ 5 คือการเปิดรับด้วยความรู้สึกขอบคุณครับ Embrace gratitude หลังจากที่เราตั้งใจชัดเจน จัดการความกลัว ลงมือทำแล้วก็ผ่านบททดสอบต่างๆ มาแล้วเนี่ย ขั้นตอนนี้คือการฝึกเปิดใจรับสิ่งดีๆ ที่กำลังจะเข้ามาหาเราด้วยความรู้สึกขอบคุณครับ
ทำไมความรู้สึกขอบคุณถึงสำคัญในขั้นตอนนี้ล่ะคะ มันช่วยเรื่องการ manifest ยังไง
ครับ บทสรุปอธิบายว่าความรู้สึกขอบคุณเนี่ยมันเหมือนเป็นคลื่นพลังงานบวกที่ทรงพลังมากๆเลยนะ มันช่วยเปลี่ยนโฟกัสของเรา จากสิ่งที่เรารู้สึกว่าขาดไปสู่สิ่งที่เรามีอยู่แล้วในปัจจุบัน แล้วก็สิ่งที่กำลังจะได้รับในอนาคตด้วย การฝึกรู้สึกขอบคุณบ่อยๆ มันจะช่วยปรับจูนความรู้สึกของเรา ให้อยู่ในโหมดของการเปิดรับ พร้อมที่จะรับสิ่งดีๆ ไม่ใช่การผลักไสหรือว่ากังวลอยู่ตลอดเวลาครับ
อ๋อ เหมือนเป็นการเตรียมพื้นที่ว่างๆในใจ เราให้พร้อมรับของขวัญหรือสิ่งดีๆ ที่จะเข้ามา
ใช่เลยครับ ใช่เลย บทสรุปแนะนำให้ฝึกเขียนรายการสิ่งที่เรารู้สึกขอบคุณ หรือ gratitude list ทุกวันเลยครับ อาจจะสัก 3-5 อย่างก็ได้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กๆ น้อยๆ แค่ไหนก็ตาม การทำแบบนี้สม่ำเสมอ มันจะช่วยให้เราเริ่มสังเกตเห็นสิ่งดีๆ ในชีวิตประจำวันได้มากขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็สร้างความรู้สึกอุดมสมบูรณ์จากข้างใน ซึ่งเป็นฐานสำคัญของการเปิดรับเลยครับ
มีตัวอย่างไหมคะ เช่น สมมติว่ากำลังรอผลสัมภาษณ์งานอยู่ จะเอาความขอบคุณมาใช้ยังไงดีคะ ตอนนั้นมันน่าจะกังวลมากกว่านะ
ครับ เป็นคำถามที่ดีเลยครับ แทนที่เราจะนั่งกังวลว่าเมื่อไหร่เขาจะโทรมาสักทีนะ ก็อาจจะลองเปลี่ยนมาขอบคุณสำหรับโอกาสที่เราได้ไปสัมภาษณ์งานนั้น ขอบคุณทักษะที่เราได้ฝึกฝนระหว่างเตรียมตัวสัมภาษณ์ ขอบคุณใครก็ตามที่เคยช่วยเหลือเราในการหางานครั้งนี้ หรือแม้แต่ขอบคุณบทเรียนที่เราได้จากงานเก่าๆก็ได้ครับ การเปลี่ยนมุมมองแบบนี้ มันจะช่วยลดความกังวลลงไปได้ แล้วก็ทำให้เรารู้สึกดีขึ้นระหว่างที่รอ ซึ่งมันก็ส่งผลต่อพลังงานที่เราส่งออกไปด้วยนะครับ
โห น่าสนใจมาก ๆ เลยค่ะ เหลืออีกแค่ 2 ขั้นตอนสุดท้ายแล้วใช่ไหมคะ ขั้นตอนที่ 6 คืออะไรคะ
ขั้นตอนที่ 6 คือการเปลี่ยนความอิจฉาให้เป็นแรงบันดาลใจครับ Turn envy into inspiration อันนี้เป็นประเด็นที่ผมว่าน่าสนใจมากเลยนะ บทสรุปบอกว่ามันเป็นเรื่องธรรมดาของมนุษย์เราที่จะรู้สึกอิจฉาขึ้นมาบ้าง เวลาเห็นคนอื่นเขาได้ในสิ่งที่เราก็อยากได้เหมือนกัน แต่ว่าความรู้สึกอิจฉาเนี่ยมันเป็นพลังงานลบครับที่จะไปบล็อกการ manifest ของเราเองซะงั้น
โอ้ เข้าใจแล้วค่ะ คือใช้ความสำเร็จของคนอื่นมายืนยันกับตัวเองว่าเป้าหมายเรามันจับต้องได้จริง ๆ ไม่ใช่เรื่องเพ้อฝันลมๆแล้งๆ
ถูกต้องครับ แล้วก็อาจจะลองก้าวไปอีกขั้น ด้วยการแสดงความยินดีกับเขาอย่างจริงใจดู ไม่ว่าจะต่อหน้าหรือในใจก็ตาม การทำแบบนี้มันจะช่วยเปลี่ยนพลังงานจากลบให้กลายเป็นบวกได้ แล้วก็เหมือนเป็นการเปิดทางให้สิ่งดีๆ มันไหลเข้ามาหาเราได้ง่ายขึ้นด้วยครับ
เข้าใจเลยค่ะ เป็นการปรับมุมมองที่พลังมาก ๆ เลยนะคะเนี่ย และขั้นตอนสุดท้ายแล้วค่ะ ขั้นตอนที่ 7
ครับ ขั้นตอนสุดท้ายขั้นตอนที่ 7 คือ การเชื่อมั่นใน Selena ครับ Trust in the universe อีกครั้งนะครับที่คำว่า Selena หรือ universe เนี่ยอาจจะหมายถึงกระบวนการ จังหวะเวลา หรือพลังงานอะไรบางอย่างที่มันใหญ่กว่าตัวเรา บทสรุปเน้นว่า หลังจากที่เราได้ทำทุกขั้นตอนก่อนหน้านี้อย่างดีที่สุดแล้ว ทั้งตั้งใจให้ชัดเจน จัดการเรื่องภายในใจ ลงมือทำจริงจัง ปรับมุมมองต่างๆ ขั้นตอนสุดท้ายก็คือการปล่อยวางครับ แล้วก็เชื่อใจในกระบวนการทั้งหมด
ปล่อยวางนี่หมายถึงว่าไม่ต้องทำอะไรแล้วเหรอคะ นั่งรอเฉยๆเลยเหรอ
ไม่ใช่ไม่ทำอะไรเลยครับ แต่หมายถึงการปล่อยวางความยึดติดในผลลัพธ์มากกว่า คือปล่อยวางว่ามันจะต้องมาในรูปแบบนี้เท่านั้นนะ ต้องมาในเวลานี้เท่านั้นนะ อะไรแบบนั้น เรายังคงทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดในแต่ละวันต่อไปครับ แต่ทำไปด้วยความเชื่อมั่นว่า สิ่งที่เหมาะสมกับเราจริงๆน่ะ มันกำลังเดินทางมาหาเราในจังหวะเวลาที่ถูกต้องเหมาะสมที่สุดแล้ว การพยายามจะควบคุมทุกอย่างมากเกินไป หรือการกังวลอยู่ตลอดเวลา มันจะกลายเป็นการไปขัดขวางกระบวนการซะเองครับ
อ๋อ เหมือนกับว่าเราทำในส่วนของเราเต็มที่แล้ว ที่เหลือก็ต้องปล่อยให้กลไกตามธรรมชาติ หรือจังหวะเวลามันทำงานของมันไป
ใช่ครับ ประมาณนั้นเลย การเชื่อใจในกระบวนการนี้มันจะช่วยให้เราอยู่ในสภาวะที่ผ่อนคลาย แล้วก็เปิดรับได้มากขึ้น ซึ่งมันก็สอดคล้องกับขั้นตอนที่ 5 เรื่องความรู้สึกขอบคุณด้วยนะครับ มันคือการทำงานที่ต้องสมดุลกัน ระหว่างการลงมือทำอย่างตั้งใจ กับการปล่อยวางอย่างไว้วางใจครับ
ฟังดูครบถ้วนดีจังเลยนะคะ ทั้ง 7 ขั้นตอนมันดูเชื่อมโยงกันไปหมดเลย ตั้งแต่เรื่องความคิดความรู้สึก การกระทำไปจนถึงการปล่อยวางในตอนท้าย
ใช่ครับ จุดเด่นที่ผมเห็นจากบทสรุปนี้เลยก็คือ ความพยายามที่จะทำให้แนวคิด manifest ซึ่งบางทีอาจจะฟังดูนามธรรมมากๆเนี่ยกลายเป็นสิ่งที่มันจับต้องได้มากขึ้น มีขั้นตอนการปฏิบัติที่ค่อนข้างชัดเจน แล้วก็พยายามเชื่อมโยงเรื่องภายใน คือความคิดความเชื่อความรู้สึก เข้ากับการกระทำจริง ๆ ภายนอกด้วยครับ
ค่ะ แล้วก็มีการพูดถึงเรื่องสำคัญอย่างการจัดการความเชื่อที่จำกัดตัวเอง หรือ limiting beliefs ด้วย ซึ่งอันเนี้ยดิฉันว่าสำคัญมากๆเลยนะคะ เพราะหลายครั้งเลยที่เราติดกับดักความคิดของตัวเองนี่แหละค่ะ
ถูกต้องเลยครับ อันนั้นสำคัญมาก แล้วก็มีการเน้นย้ำเรื่องการปรับพฤติกรรมให้สอดคล้องหรือ aligning behavior กับการลงมือทำจริง ๆ ซึ่งมันต่างจากความเข้าใจผิด ๆ ที่บางคนอาจจะมีว่า manifest คือการนั่งอธิษฐานรอเฉย ๆ บทสรุปนี้ย้ำเลยว่า การลงมือทำที่สอดคล้องกับเป้าหมาย เป็นส่วนที่ขาดไม่ได้เลยครับ
แล้วพอจะมีตัวอย่างไหมคะว่าเราจะเอา 7 ขั้นตอนนี้ไปใช้กับเรื่องจริง ๆ ในชีวิตได้ยังไงบ้างให้เห็นภาพชัดขึ้นนะคะ
บทสรุปน่าจะยกตัวอย่างไว้อยู่บ้างนะครับ เช่น สมมุติว่าถ้าเราอยากจะเปลี่ยนงานใหม่ ก็เริ่มจากการเขียนรายละเอียดงานในฝันของเราให้ชัดเจนที่สุด clarity ขั้นตอนที่ 1 จากนั้นก็มาจัดการความกลัวความสงสัยที่ว่าฉันไม่เก่งพอจะได้งานนั้นหรอก remove fear ขั้นตอนที่ 2 แล้วก็ลงมือปรับปรุงเรซูเม่ของเรา หาข้อมูลบริษัทที่เราสนใจ ฝึกซ้อมสัมภาษณ์ Align Behavior ขั้นตอนที่ 3 ถ้าเจออุปสรรคระหว่างทาง เช่น โดนปฏิเสธจากที่แรก ๆ ก็มองว่าเป็นบททดสอบให้เราได้เรียนรู้และพัฒนาตัวเอง Overcome Test ขั้นตอนที่ 4 ฝึกขอบคุณประสบการณ์ต่างๆ ที่เราได้รับ แม้จะยังไม่ได้งาน Gratitude ขั้นตอนที่ 5 พอเห็นเพื่อนหรือคนรู้จักได้งานดีๆ ก็ใช้ความสำเร็จของเขาเป็นแรงบันดาลใจให้เราพยายามต่อ Turn Envy ขั้นตอนที่ 6 แล้วสุดท้ายก็คือทำทั้งหมดนี้ด้วยความเชื่อมั่นว่า งานที่ใช่สำหรับเราจริง ๆกำลังจะมาในเวลาที่เหมาะสม Trust ขั้นตอนที่ 7 มันเป็นกระบวนการที่เหมือนจะทำไปพร้อม ๆ กันนะครับ ไม่ใช่ว่าต้องจบขั้นหนึ่งเป๊ะๆก่อนค่อยไปขั้น 2
อ๋อ เห็นภาพชัดขึ้นเยอะเลยค่ะ มันไม่ใช่ทำทีละขั้นแล้วก็จบจบไป แต่เหมือนเป็นวงจรที่เราต้องทำควบคู่กันไปเรื่อย ๆ เลยนะคะ แล้วมีเครื่องมืออะไรที่บทสรุปเขาแนะนำให้ใช้เป็นพิเศษไหมคะ
มีพูดถึงหลายอย่างเหมือนกันครับ อย่างเช่น การเขียนบันทึกหรือ journaling เพื่อสำรวจความคิด ความรู้สึกตัวเอง หรือการทำ scripting ที่เล่าไปตอนต้นนะครับ การทำ vision board หรือบอร์ดภาพฝัน เพื่อให้เห็นภาพเป้าหมายชัดขึ้น การใช้ affirmations หรือคำยืนยันเชิงบวกกับตัวเอง แต่เขาเน้นว่าต้องทำควบคู่กับการหาหลักฐานเล็กๆ มาสนับสนุนด้วยนะ ไม่ใช่แค่พูดลอยๆอย่างเดียว แล้วก็การฝึกเขียน gratitude list เป็นประจำทุกวันครับ
ฟังดูมีเครื่องมือให้เลือกใช้เยอะดีเหมือนกันนะคะ แต่แน่นอนว่าแนวคิดแบบนี้ก็น่าจะมีข้อควรระวังหรือจุดที่ต้องระวังเหมือนกัน บทสรุปมีพูดถึงประเด็นนี้ไว้บ้างไหมคะ
มีครับ มีแน่นอน ประเด็นสำคัญเลยก็คือ ต้องระวังไม่ให้มันกลายเป็นการอธิษฐานลมๆแล้งๆหรือ wishful thinking อะครับ โดยที่เราไม่ลงมือทำอะไรเลย ต้องย้ำเลยว่าการลงมือทำอย่างสอดคล้อง หรือ inspire action เนี่ย เป็นส่วนประกอบที่สำคัญมากๆ ขาดไม่ได้เลย
ใช่เลยค่ะ อันนี้สำคัญมาก แล้วก็ต้องไม่ลืมปัจจัยภายนอกอื่น ๆ ด้วยนะคะ ทั้งเรื่องโอกาส จังหวะเวลา หรือแม้แต่โครงสร้างบางอย่างในสังคมมันก็มีผลเหมือนกัน ไม่ใช่แค่เรื่องพลังจิตพลังใจอย่างเดียว
ถูกต้องครับ ต้องเป็นการผสมผสานกันระหว่างการทำงานกับโลกภายในของเรา กับการวางแผนและลงมือทำในโลกภายนอกอย่างสมเหตุสมผลด้วย อีกข้อที่ควรระวังก็คือ ความคาดหวังที่อาจจะสูงเกินไป หรือการยึดติดกับผลลัพธ์แบบเป๊ะๆว่าต้องเป็นแบบนั้นแบบนี้เท่านั้น จนทำให้เราผิดหวัง หรือไปตำหนิตัวเองได้ง่าย ๆ เมื่อมันยังไม่เกิดขึ้นตามเวลาที่เราอยากได้ การตั้งเป้าหมายเล็ก ๆ ระหว่างทางหรือ milestone อาจจะช่วยเรื่องนี้ได้มากครับ
และที่สำคัญที่สุดเลย ถ้าผลมันยังไม่เป็นอย่างที่เราหวังไว้ ก็อย่าเพิ่งด่วนสรุปโทษตัวเองว่า ฉัน manifest ไม่เก่ง หรือฉันไม่คู่ควรอะไรแบบนั้น แต่ให้มองเป็นข้อมูลป้อนกลับหรือ feedback เพื่อนำไปปรับปรุงแนวทางของเราต่อไปจะดีกว่านะคะ
ใช่เลยครับ การรักษาสภาพจิตใจให้เป็นบวกอยู่เสมอ และไม่ตัดสินตัวเองเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญมากในกระบวนการนี้ครับ
โอเคค่ะ งั้นเรามาสรุปภาพรวมกันอีกสักทีนะคะ จากบทสรุปที่เราคุยกันมาทั้งหมดวันนี้เนี่ย มันนำเสนอกรอบ 7 ขั้นตอนสู่การ manifest ที่พยายามเชื่อมโยงกันตั้งแต่การมีความชัดเจนในเป้าหมาย การจัดการกับความกลัวและความสงสัย การปรับพฤติกรรมให้สอดคล้อง การมองอุปสรรคให้เป็นบทเรียน การใช้ความรู้สึกขอบคุณเพื่อเปิดรับ การเปลี่ยนความอิจฉาให้เป็นแรงผลักดัน และสุดท้ายคือการเชื่อมั่นในกระบวนการและจังหวะเวลา หัวใจสำคัญของทั้งหมดนี้ดูเหมือนจะเป็นการสร้างสมดุลให้ได้นะคะ ระหว่างการปรับเปลี่ยนโลกภายในของเรา คือความคิดความเชื่อความรู้สึก กับการลงมือทำอย่างสอดคล้องในโลกภายนอกจริง ๆ
ครับผม มีประเด็นหนึ่งที่ผมว่าน่าสนใจให้ลองไปคิดต่อยอดกันดูนะครับ ในขั้นตอนที่ 5 ที่พูดถึงการฝึกความรู้สึกขอบคุณหรือ gratitude นะครับ นอกเหนือจากที่บทสรุปบอกว่ามันช่วยเปิดรับสิ่งดีๆ แล้วเนี่ย ผมลองคิดต่อว่าการที่เราฝึกมองหาสิ่งดีๆ ในแต่ละวันจนมันกลายเป็นนิสัยเนี่ย มันอาจจะส่งผลต่อการรับรู้ของเรา ต่อโอกาสต่างๆ ที่อยู่รอบตัวเรา ที่เราอาจจะเคยมองข้ามไปได้ยังไงบ้าง คือบางที่การที่เราปรับเลนส์การมองโลกของเราให้มันเป็นบวกมากขึ้น ผ่านการฝึกขอบคุณทุกวันเนี่ย มันอาจจะทำให้เราเห็นช่องทางใหม่ๆ หรือสังเกตเห็นความช่วยเหลือเล็กๆ น้อยๆที่มันมีอยู่รอบตัวเราได้ชัดเจนขึ้นก็ได้นะครับ ซึ่งพอเราเห็นแล้ว มันก็อาจจะนำไปสู่การกระทำใหม่ๆ ที่เราไม่เคยคิดจะทำมาก่อนก็ได้ มันอาจจะไม่ใช่แค่การรอรับอย่างเดียว แต่เป็นการสร้างความพร้อมให้ตัวเองที่จะเห็น และคว้าโอกาสที่เข้ามาด้วยตัวของเราเองมากขึ้นก็ได้นะครับ อันนี้ก็น่าสนใจดีครับ